เมื่อกระเทยต้องทำภารกิจสุดโต่ง หาชุดที่อยากใส่สักครั้งก่อนตาย สภาพเลยออกมาเป็นแบบนี้
แรงบันดาลใจของหนูในชุดนี้นะคะ ก็คืออยากเป็นคนรวยค่ะ เป็นคนดีด้วย
ซึ่งคนรวยเป็นได้นะคะ แต่ว่าคนดีเป็นไม่ได้
ขอบอกทุกท่านที่มา
ตึงตึงโป๊ะ
หนูไม่มีผัวมาแล้วสิบปี
ดูตัดคะแนนเลยค่ะ ชุด
ตัวใหญ่เราร่างผู้ชายเปาบุญ
ที่ชอบกินไข่เต่า
ส่วนจันเจ้า
ชอบกิน
โอเล
เอเดโลมูตาเลย อันเนี้ยคะแนนหารสี่นะคะเพราะเพื่อนเหนื่อยมากเหนื่อยมาก ชุดโควิดพิชิตใจ ไหนๆจะตายแล้ว ครั้งหนึ่งในชีวิต กูขอติดโควิด
และใครจะเป็นผู้ชนะในแคมเปญนี้